น้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะคนสวย เดี๋ยวออกมาแป๊บเดียววันนี้ตื่นเช้าไปพอเพลินนะ แม่เนี่ยเดี๋ยวพอพอพอนอนน้อยนะทุกคนเราก็ตื่นเช้าเนี่ย ภูมิแพ้ก็จะ กำเริบอีกแหละเพราะว่าการพักผ่อนน้อยเนาะแม่โอ๋ต้องนอนแบบแปดชั่วโมงอะ ถึงจะดีอ่ะโอเคโอเคไม่พลาดแต่เช้าเราก่อนลูกหน้างอละดูนะดูเนี่ย ลูกหน้างอละจริงๆแล้วลูกอะไม่ควรหน้างอนะเมื่อเช้าเนี้ยให้ขนมไปแล้วนะไอ้น่ะเห็นไหมเห็นไหมกระดิกหู ขึ้นมากอดแม่แม่ก็เลยให้ขนมไม่ควรหน้างอนะคะน้องใจ ไม่เสร็จแล้วเร็วไปไม่กินเหรอข้าวเอางั้นไปแล้วนะงั้นไปแล้วนะ เออเออเอาไปเอาอะไรลงไหม อะไรลงไหมเอาไปเดี๋ยวแม่ไม่ต้องถือนี้ให้เดี๋ยวถือเอง ไม่เอาของลงเหรอไม่เอาตุ๊กตาลงเหรอ ตุ๊กตาลงเปล่าอ่าไม่ลงก็ไปไปอ่ะ เชิญ เออไปเลยไปเลย เออ โอ้ยเดี๋ยวปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน เอออ่ะเชิญค่ะไปค่ะลงค่ะเออไป อืมขออภัยเสียงซื้อนิดนึงนะคะ เออ เออไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะไปรอประตูค่ะ เร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยขโมยเข้าบ้านทำแล้วทำไงแล้วเออเออขโมยขโมยนู่นน่ะมาดูดิมาดูดิ เร็ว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 ขโมยของแล้วเร็ว อ่ะไปดูนะไปดูนะไปจัดการมันนะขโมยมาเข้าบ้านแล้วเร็วเร็วเร็วขโมยของแล้วไปดูดิ ไปดูดิขโมยของดูดิ เผาป่าบ้าบอ ไปนอนเฝ้าเขาเลยนะที่หน้าประตูอะอะไร อะไรไม่ได้ทำงานเลยไปดูก่อนสิเขามีอะไรให้ช่วยถือไหม เออเขาไม่ได้แล้วทำยังไงเขาไม่มีอะไรให้ช่วยถือแล้วทำยังไงอ่ะ เออแล้วทำไงไม่มีไม่ได้รางวัลนะไม่ได้ทำงานอ่ะ เออรางวัลไม่มี เออไม่มีของให้ถือจะได้รางวัลได้ไง
ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
เออดมดมดม เอางั้นงั้นงั้นรักปลาก่อนแล้วอย่าให้รางวัลอ่ะรักปลาก่อนทำยังไงรักยังไง รักยังไงก่อนอ่ะรักปลาก่อนแล้วเดี๋ยวให้รางวัลอ่ะเร็ว อ่ะมาไปรักปลาโชว์ก่อนรักปลาให้แม่ก่อนแลกรางวัลอ่ะรักปลาแลกรางวัลเออโอ้โห อ่ะล็อกคอแล้วใช่ไหมโอเคได้เลยมาเอารางวัลโอ้โหปลาไม่ปล่อยอ่ะ ทำไงอ่ะ <laughs> ปลาไม่ปล่อยอดรางวัลแล้ว อดรางวัลแล้ว อุ้ยตายแล้ว ถ่ายแล้วต้องทำงานแลกรางวัลนะใครไม่รู้น่าสงสารหมาตัวนี้กว่าจะได้กินมันลำบากต้องทำงานแลกโอ้ยชีวิต คน เช็ดตัวให้มันแล้วก็ ไม่สนใจมันไงไม่ได้ให้ขนมบรีไปคุยงานกับลูกค้ากลับหันมาอีกทีค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไงนี่นี่ นี่ นะคะ อะไรอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมถึงได้แบบ ฮะพาเพลินดูเกลื่อนกลาดมาก เกลื่อนกลาดที่สุดน่ะ ฮะ ยังไงเนี่ย เก็บตุ๊กตาใส่ตะกร้าได้ไหม ได้ไหมลุกมา ลุกมาหาแม่เร็วอึ๊บ อึ๊บลุกลงมาก่อนมามารอตรงนี้เดี๋ยวแม่ตุ๊กตาเรียงแล้วเก็บให้หมดนะ เก็บตุ๊กตามาให้แม่ให้หมดก่อนเออมาเก็บมาตัวไหนก็ได้เออใช่เอามา อ้าวเก่งไปเอาอีก ไปเอามาให้หมดเอามาให้หมดนั่นน่ะนั่นน่ะไปเอามาให้หมดก่อนเอามาให้หมดก่อน นั่นน่ะเรียงเรียงอยู่อ่ะเออเอามา โอเคอ่ะไปเอาอีกเหลืออีกสี่ตัวไปเอามาเร็วเอามาเร็วเร็ว เอามาให้หมดเออ เล่นแล้วต้องเก็บ เออเอาไปเอาอีกเหลืออีกสามอันน่ะเอามาให้หมดให้หมดนี่นี่ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ต้องมันใหญ่ไปนี่นี่ข้างหน้านี่นั่นแหละเก็บมาเออนั้นหอยอ่ะ เอามา เอาไปเหลือสองอันเอามาไปอีกสองอันนี่พี่เป็ดนี่พี่เป็ดยางนี่มานี่ก่อนพาเพลิน พาเพลินนี่ หันมานี่พี่เป็ดเก็บมา เออเอามา พี่เป็ด พี่เป็ดข้างหน้าไง เอามาเลยสองอันนั้นนะอะไรก็ได้เร็วเก็บมา เร็วสองตัวนั้นน่ะ เออเอามา ไปตัวสุดท้ายยังยังไปก่อนตัวสุดท้ายก่อนตัวสุดท้ายเอามาพี่โอ๊คมาเออ แล้วเราต้องเก็บมา อ่ะ ไปเอาขนมมาได้ไป เอาขนมมาเอาขนมมา อ่ะแล้วก็ไปนั่งรอในที่กินกินขนมที่กินขนมอยู่ตรงไหน อ่าไปที่กินขนมอยู่ตรงไหน อ้าวที่กินขนมอยู่ตรงไหนนั่งรอก่อนอ่านั่งสวยๆเอาขนมมา นั่งลง สวัสดีค่ะ เก่งมาก อ้าว อ่า ค่อยๆเคี้ยวอย่าทิ่มคอ เออ เอาไป โอเค นะ แล้วพาเพลินต้องไปกินน้ำด้วยนะ เรียบร้อย ไหนหันหน้ามาดูดิ นั่นไงบอกแล้วว่าเดี๋ยวทิ่มเดี๋ยวว่าแบบติดคอ คือแล้วใช่ไหม โอเค คิดว่าจะต้องล้วงคอโชว์อีก อ่ะ สวัสดีค่ะ โอเค เก่งมาก เข้าที่ได้นะคะ ต่างคนต่างแยกย้ายแล้วนะ แยกย้ายแล้วนะ ไม่ต้องลื้ออีกแล้วนะ ตุ๊กตานะ เข้าใจไหมคะ โอเค กัด